ลุงข้างบ้าน อยากให้ฟังกันมากๆ เราย้ายมาอยู่ที่นี่หลายปี เพื่อนบ้านก็ดีมีน้ำใจ ข้างบ้านรั้วติดกัน มีคุณลุงท่านหนึ่ง เป็นข้าราชการบำนาญ เกษียณมาหลายปีแล้ว ภรรยาเสีย ตั้งแต่เรายังไม่ย้ายเข้ามาอยู่ ลูกๆทั้งสามคน ต่างก็แต่งงานมีครอบครัว ไปอยู่ที่จังหวัดอื่นๆกันหมด ลุงแกก็อยู่บ้านคนเดียวมาเกือบสิบปี เราได้รู้จักกับลุงแกก็ได้เห็นในน้ำใจไมตรี เป็นคนใจดี อบอุ่น น่ารัก มีโรคประจำตัวตามประสาคนแก่ คือเบาหวาน ความดัน และเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ไปตามปกติ โดยความที่อยู่บ้านคนเดียว บางครั้งเจ็บป่วยก็ลำบากหน่อย เพราะไม่มีลูกหลานคอยช่วยเหลือ ช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือ พาไปหาหมอ พาไปทำธุระต่างๆ และถ้าป่วยหนักถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาล ก็จะช่วยโทรตามลูกๆของแกให้ ลูกๆก็จะมาเยี่ยมบ้าง ไม่มาบ้าง แล้วแต่โอกาส เรารู้ว่าคุณลุงเหงา บ่อยครั้งที่คุณลุงจะบ่นถึงคุณป้า ซึ่งเราไม่เคยเจอตัวจริง ได้แต่เห็นรูป เพราะท่านเสียไปหลายปีแล้ว ก่อนที่เราจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ช่วงเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ เมื่อบ้านอื่นๆ เขามีลูกๆมาเยี่ยม เราเห็นคุณลุงนั่งเหงาเพียงลำพัง เราก็ซื้อของขวัญ ของกิน ของใช้ บางครั้งก็พวกผลไม้บ้าง เครื่องดื่มบ้าง ไปไหว้ท่าน ลุงก็ดีใจให้ศีลให้พรกันยกใหญ่ แล้วก็บ่น รำพึงรำพันถึงลูกๆ น้ำตาไหล นั่งมองแต่ประตูหน้าบ้าน รอว่าเมื่อไหร่ จะมีรถของลูกๆกลับมาเยี่ยมบ้าง หลายปีมานี้ คุณลุงก็ได้แต่รอ เราก็ได้แต่ปลอบว่า ลูกๆเขาคงติดธุระ วันไหนเขาว่างก็คงมาเยี่ยม ไม่ต้องคิดมาก เสียสุขภาพจิตไปเปล่าๆ ที่หลังบ้านคุณลุงมีต้นมะม่วงพันธุ์ดีอยู่หลายต้น มีต้นหนึ่งที่ลูกโต หวาน อร่อยเป็นพิเศษ เราไปช่วยลุงเก็บเป็นประจำ และลุงก็แบ่งมาให้เราทุกครั้ง ลุงจะคัดลูกสวยๆ เก็บใส่กล่องดูแลเป็นพิเศษ เก็บไว้รอลูกๆ อยากให้ลูกได้กินของดีๆ หลายครั้งหลายหน เราเห็นลุงรอลูกๆ จนมะม่วงเน่าเสียไป ไม่รู้กี่หน ต่อกี่หน หลายปีมานี้ก็ไม่เคยเห็นลูกๆ กลับมากินมะม่วงที่พ่อบ่มไว้แม้แต่ครั้งเดียว มีที่แปลงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ คุณลุงบอกว่าอยากขาย ให้เราช่วยดำเนินการให้หน่อย เราก็เขียนป้ายไปติด แล้วลงประกาศให้ ห้าเดือนเสร็จๆหลังจากประกาศขาย ในที่สุดก็มีผู้สนใจและขายได้ในที่สุด ในราคาหนึ่งล้านบาท เมื่อได้เงินมาสิ่งแรกที่คุณลุงพูดถึงคือ คิดถึงลูกๆ ถ้ารู้ว่าพ่อขายที่ได้คงดีใจ ลุงบอกว่าจะแบ่งให้ลูกทั้งสามคนเท่าๆกัน วันรุ่งขึ้น ลุงก็มาหาเราแต่เช้า บอกว่าวันนี้ขอแรงหน่อย ช่วยพาลุงไปธนาคารที จะไปโอนเงินให้ลูก เราก็พาไป วันนั้นเป็นลูกค้ารายแรกของธนาคาร คุณลุงโอนเงินให้ลูก คนละสามแสนบาท เมื่อกลับมาจอดรถส่งลุงที่หน้าบ้าน ก่อนลงจากรถ คุณลุงหยิบเงินในกระเป๋าหนึ่งแสนบาท ยื่นให้ บอกว่า เอานี่ ลุงให้ เรารีบปฏิเสธ บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกครับคุณลุง ไม่ต้องให้ผม ลุงเก็บไว้ใช้เถอะ ให้ลูกๆไปเกือบหมดแล้ว ลุงบอกว่า เอาไปเถอะ ลุงได้รับบำนาญทุกเดือน ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ที่แปลงนี้ที่ขายได้ ก็เพราะเราต้องรับโทรศัพท์ และพาคนไปดูที่ หลายเดือนมานี้ ไม่รู้ขับรถไปกลับกี่รอบแล้ว และอีกอย่างตลอดเวลาที่ผ่านมา ลุงก็ได้แต่รบกวน ไม่เคยได้ให้อะไรตอบแทนบ้างเลย พ่อหนุ่มไม่ใช่ลูก ไม่ใช่หลาน แต่ก็ยังอุตส่าห์เสียเวลาเป็นธุระจัดการเรื่องราวให้สารพัด รับไว้เถอะ ลุงอยากให้จริงๆ ถ้าไม่รับลุงจะเสียใจนะ เราก็ไหว้ขอบคุณครับลุง กลับมานอนคิด ไตร่ตรองรู้สึกไม่สบายใจ ดึกๆจึงหยิบเงินไปหาลุงอีกรอบ แต่ลุงไม่รับคืนและยืนยันว่าตั้งใจจะให้เราจริงๆ อีกสองวันถัดมา มีรถยนต์มาจอดที่หน้าบ้านลุง ลูกสองคน คนเล็กและคนกลาง มาเยี่ยมและมาทวงถามเราถึงเงินหนึ่งแสนบาท พูดจาประมาณว่าเราไปหลอกเอาเงินคนแก่ เรารีบเข้าไปในบ้าน หยิบเงินหนึ่งแสน เดินไปที่บ้านลุง แล้วคืนเงินให้ลุง ลุงปฏิเสธ และพยายามอธิบายให้ลูกๆฟัง แต่ทั้งสองคนไม่ยอม เราจึงวางเงินไว้แล้วเดินออกมา ก่อนตะวันตกดิน ได้ยินเสียงรถขับออกไป สักพักลุงก็มาหาเรา เล่าว่าสองคนนั้นแบ่งเงินกันคนละห้าหมื่น แล้วก็ลากลับไปแล้ว คุณลุงกล่าวคำขอโทษอย่างที่สุด ลุงน้ำตาไหล บอกว่าเสียใจ ไม่คิดว่าลูกๆจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ ลุงบอกว่าจะเอาเงินบำนาญที่ได้รับทุกๆเดือนมาทยอยคืนให้ จนกว่าจะครบหนึ่งแสนบาท เราบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับลุง ไม่ต้องทำอย่างนั้น อีกสามวันเกือบเกือบเที่ยงคืน ลุงมาที่บ้านพร้อมกับลูกชายคนโต เมื่อสามวันที่แล้ว พ่อโทรไปเล่าเรื่องให้พี่ฟัง พี่ก็ไม่สบายใจ พอดีที่ทำงานส่งไปสัมมนาหลายวัน ออกมาไม่ได้ พอเสร็จธุระก็รีบขับรถมาเลย มาถึงซะดึก พี่ต้องขอโทษแทนน้องๆสองคนด้วย เสียมารยาทจริงๆ เดี๋ยวต้องคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวสักครั้ง อายุก็มากแล้ว แต่ก็ไม่รู้จักโตกัน แย่จริงๆ เอาอย่างนี้ ขอเลขบัญชีธนาคารให้พี่ได้ไหม เดี๋ยวกลับไป พี่จะรีบโอนเงินมาคืนให้ ไม่ต้องหรอกครับ ไม่เป็นไร เราปฏิเสธไป วันถัดมาเมื่อลูกชายคนโตกลับไป ลุงเล่าให้ฟังด้วยความดีใจ เจ้าใหญ่มันบอกว่า วางแผนไว้แล้ว อีกห้าปี จะย้ายมาทำงานที่บ้าน จะพาลูกพาเมียมาอยู่ที่นี่ เราสังเกตเห็นแววตาอันสดใสของคุณลุง บ่งบอกถึงความปิติยินดีอย่างที่สุด ดีใจด้วยครับลุง ต่อไปลุงจะได้ไม่ต้องเหงาแล้วเนาะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เกือบสี่ปีแล้วสินะ ที่ลุงนับวันรอว่าจะมีลูกๆกลับมาอยู่ด้วย เราเห็นปฏิทินที่คุณลุงขีดค่า วันแล้ว วันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า และสุดท้ายลุงน่าจะอดทนรออีกนิด อีกนิดเดียวเองครับลุง ในห้อง ไอ ซี ยู เรากับพี่ใหญ่นั่งอยู่คนละข้างเตียงคนไข้ ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต คุณลุงขยับนิ้วมือ เรากับพี่ใหญ่เอื้อมมือไปจับมือลุง ดวงตาค่อยๆปิดลงช้าๆ คุณลุงจากไปด้วยอาการสงบ หลังงานศพเสร็จสิ้น ค่ำคืนนั้นพี่ใหญ่มาหาเราที่บ้าน ยื่นถุงกระดาษส่งให้ บอกว่าพ่อฝากไว้ให้ พ่อกำชับไว้ตั้งแต่ก่อนตาย ว่าต้องให้เรารับไว้ ไม่งั้นพ่อจะนอนตายตาไม่หลับ เราแกะถุงเปิดดูข้างใน มีซองจดหมายทั้งหมดสิบซอง จ่าหน้าว่าคืนเงินเดือนที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ไปจนถึงคืนเงินเดือนที่สิบ ในแต่ละซองข้างในมีธนบัตรใบละ หนึ่งพัน สิบ ใบ ซองสุดท้ายมีข้อความว่า ถึงหลานที่ไม่ใช่สายเลือด แต่ก็เป็นหลานที่ดีกับลุงเหลือเกิน ลุงคืนเงินให้ตามที่เคยสัญญา ขอบคุณที่ช่วยเหลือ เป็นธุระให้ในทุกๆเรื่อง และเป็นเพื่อนคนแก่มาโดยตลอด ป้ามารอลุงแล้ว ลุงต้องไปก่อน อีกสองวันถัดมาที่บ้านคุณลุง มีคนเข้ามาทำความสะอาด เราสังเกตเห็นปฏิทินที่คุณลุงใช้ขีดค่าเพื่อนับวันรอลูกๆ ถูกทิ้งอยู่ในถังขยะหน้าบ้าน เราเดินไปที่ถังขยะหน้าบ้านลุง มองไปที่ประตู มีป้ายประกาศติดไว้ ขายบ้านด่วน เราไปเก็บปฏิทินมาทำความสะอาด นึกถึงภาพคนแก่ที่หยิบดินสอขีดค่าตัวเลขบนปฏิทิน ด้วยอาการมือสั่นเทา ลูกๆคงไม่รู้หรอกว่า ภายใต้ปฏิทินเก่าๆไร้ค่าใบนี้ มันซ่อนความห่วงหาอาลัย ซ่อนความเงียบเหงาว้าเหว่ ซ่อนความเจ็บปวดร้าวลึก ของคนแก่คนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างลำพัง เพียงคนเดียวมานานกว่าสิบปี เราตั้งใจจะเก็บปฏิทินนี้ไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกตลอดไป ขอให้บุญกุศลและคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง ที่คุณลุงได้สั่งสมมาตลอดชีวิต จงนำพาดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณลุง ไปสู่สุคติในดินแดนอันสงบ ร่มเย็น ชั่วนิจนิรันดร์